อน,นี้กอยู่กับน้องตุ๊กคือเก่าเนาะซึ่งมือนี้เป็นมือที่น้องตุ๊กอ่าม่างว่างเนาะเราก็เลยซีมาเบิ้งเือนโบราณของแบบไทยไทยแบบโบราณสมัยตาแบบสมัยก้อนนะน้องตุ๊กก็เลยซีมาเบิ้งเนาะว่าซิเป็นแนวใดว่าเือนไทยโบราณสมัยก่อนว่าซิเป็นยังไงเนาะเลยซีมาเบิ้งแล้วกันเห็นมีเครื่องบิน,บนบแต่แสมยัสมยก่อนแล้วโอ้มีบ,บล,ล็อกายไันี้มาได้เข้ามาเมื่อกี้น้องตุ๊กเห็นบอลนุอกตุ๊กไทยแต่เมื่อกี้นะ เข้าผิดเนาะตรงหทองไร่เลยอ้าวเดี๋ยวหาเม็ดก็หยิบเส็บมนา้าไปแล้วปึ่งนะว่าเป็นอะไรกันแท้ว่าแบบเฮืองโบราณสมัยแบบเออเพียงโบราณไทยนะสมัยก่อนที่เป็นอะไร ามาันคล้ายคือกวามโบราณแบบตอนทีนปป่้องปุ๊กไปยื่หลงพระบางบบเนะเาะมาว่ามนชีแตกตั้งกอาไไหนเดี๋ยวมาเบิ่กันเลยอันนี้เป็นอันนี้น่า,นนาจะเป็นเครื่องวิมัษโบราณได้สัมผัสด้วย เดี๋ยวมาลวมกันมีจั๊มมีจั๊กล่ำโอ้วมีทองคำยังไม่เอาค่ะยังไม่เกลียวอันนี้เป็นครั้งแรกเลยมากแปลว่าได้มาสัมผัสแต่เออใกล้สุดปันนะใกล้สุดันเลยอันนี้อย่างค่ะเผื่อ่ละถ้าเป็นคือ เขาจะลองขึ้นเปล่าไหมเบอร์วังเขาจะให้ขึ้นบอสแต่ว่าเราเสียเข้าๆเลยด้วยมานี่นหะแต่ว่าแบบนคนที่เฝ้าทางน่นนาจะเป็นเอ,เอียงก่อตำรวจเนาะเพื่อนเฝ้าทางแล้วเพื่นก็กแนะนำทางมาป้อดีขนาดเลยนะเพื่อนนะ แบบนี้เห็นแต่นางอ่านางเยี่ยมอะน,น,น,นี่อัน,นเป็นเถื่อนอเะอุ้ยสามารถย่างไะไรทำ ใจได้ในที่ได้มาเห็นแบบนี้นะอ้พินอัออนขึ้นไปได้เนาะน่าจะให้ขึ้นอยู่มั้งขึ้นได้ไหมล่ะขึ้นเนาะ ข้างบนมันจะเป็นแบบสังกะสีเนาก็มีนกน้ำ แมีไถนาแน่เนาะมีแล้วก็มีคนไปไถโฮมมีฮันนี่โอ้ยง่มามจากกับแตงยางใกล้กับฟาร์ด้วย

โมบงบ็คือกันอู้กระสั่นเนะาะเราเรียกว่าขวาแต่ไทยเรียกว่าสะพานมาด๊าไ่เลยมีมองมีวิวไทยฮู้ดนำเนาะอันนี้บกเฉพาะแต่แบบว่าเป็นเทางโบราณเนาะที่มีแบบยนต์โบราณหรือว่ายนก็คือเครื่องบินหรือว่าจะเป็นเทางแบบสมัยโบราณละกัน เพราะว่าแบบการ,กรเกษตรอาสนะโอ้ยที่แรกก็นึกว่าจะเป็นเถื่อนโบราณซื่อเนาะเพราะมันอียงรอกเบิ่บ GPS มาุทูฟู เวียนหัวเวียนหัวกับบันไดนีด่จริงๆไปหาไปหาอะไรต่อพี่มีรสชีพให้ปั้น,ดนได้ดีเลยล่ะเพราะหลายๆแต่ให้ปั้นเที่ยวสม,มน,นะว่าเป็นอย่างน้องจุ๊กซียางเอา เดี๋ยวน้องตุ๊กสี่ไปเบิ่งเฮือนโบราณน่ะเนาะอันนี้เพิ่นน่าจะเก็บใส่บัวใบตัวขึ้นชิลมากเลยอ่ะอยากลงไปด้วยจังลมเย็นสบายใจลึกนอ,อันนี้น่าจะข้ามนี่มากอาพิธาน ว่าขวาไตเบอร์สมดอยู่มีเข้าอีกอันนั้นทางพุทธเป็นเรือนโบราณนี่ไี้ดอกบ,บวัวไปทางไหนเอ้ยทางน,านี้ดีกว่า อันแบบการเกษตรหน่ำนอนแล้วก็แบบค้นซ่อนวิธีให้กับใบรุ่นหรือว่ากับเด็กที่แบบว่าขึ้นมาใหม่ใช่นะแล้วก็แบบซ่อนให้หว่าเซฟพอเพียงเป็นแบบนี้สมัยโบราณเป็นแบบนี้แบบนีะมีมากๆสิ เมืออในนางเลยอะแบบเมืออในนางแบบสมายกระกนเลยอ๋อเจา้นนานางแบบโบราณอ่ะเฮ้ยเสียดายที่บอกให้ขึ้นเนาะ เวลาขึ้นเรือแล้วสวิงเลยโอ้โหคาเฟ่บูหารภาพนู้นถ้าเป็นบ้านแบบดูจริงๆนี่โอ้คงจะสวยเลิศมากกิวทับธรรมศาสติแหมมีเล้าเข้าซะด้วยนะคะ เล้าเข้า like. คืออย่างเล้าเข้า hmm. ก็คือมองที่อาเวลาเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำเลยนะทนะเพ่นก็จะเก็บมาไว้ในเล้าเข้าสิน่ะแต่ว่าในเล้าเข้ามันจะมีซิดมิดซิดตีขนาดนะเพราะว่าเพ่นจะกันหนูกันหนูบ่ให้หนูเข้าไปแต่ก็บบรอดเนื้อหมูแต่ก็บบรอดดีดีถึกหนูกินคีอเ่าเพราะว่ายูวนบ้านตุงตัวกระเบนนี้แหละที่บ้านตุงคนแต่ละเงินสลัดจะมีเล้าเข้าด้ยเนาะแต่ว่าเงินคนที่เฮ็ดนาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเท่านั้นแต่เงินไหนที่บุเฮ็ดกะ สมัยนี้บบค่อยเมียเนาะเพราะว่าคนเฮาก็แบบเออชีวิตได้แบบพัฒนาอย่างางขึ้นมาหลายสินะโทษจะใช้เตาแก๊สเอาสินะแต่บ้าน,แต,านแต่ว่าคือเราทุกคนยังใช้ท่านยังใช้แบบฟืนโบราณอยู่เลยนะคะดูไปยังต้องเถื่อนหลังอื่นต่อเพราะว่ามีหลายหลังแหงเนาะปะอันนั้นเป็นเถือนใหญ่ไหมบออุ้ยน้องน้องตุ๊กข้ออธิบายนิดนึงจะตามความเข้าใจอันนั้นจะเป็น,นเล้าข้าวไหมบอ อันนี้จะเป็นตัวบ้านใหญ่หน่อยบ้าบ้านเรือนไทยภาคเหนืออุ้ยมีบ่ออันนี้อันนี้เป็นบ้านเรือนไทยภาคเหนือที่เราเพิ่งข,ขึ้นมาเมื่อกี้นี่เนาะเดี๋ยวมาเข้ามาอันนี้แ่ะเป็นบ้านเรือนไทยไอะไรอันนี้เป็นโบ,โบ้า เขาบอกโมโหแหละข้ะนาน,นี้จะเป็นแบบเทียนข้างในกอดแบบรอที่แบบเนาิม่เข้าเบาเนี่ยจะมีคลองมีอันจับปูจับปลาเนาะอันแบบคลองนี่นี่บ้านนุ๊กตุ๊กมีหมดเลยมีทุกอย่างเลยนี่มีคลองมีอย่างไปใส่หนูใส่กับดัษเอาซัดสินะ ส่นทางถึงก็จะแบบเป็นเงินครัวเงินครัวสมัยก่อนไปเดี๋ยวมาเบิรงค้างอีกแต่ไม่รู้เป็นอะไรนนีจก็จะเป็นบ้านเรือนไทยพระกลางนะคะรายละเอียดโอ้ยงาวมากค่ะไปขึ้นมาดูกันค่ะถ้าจะให้ปรวจย่างแน่นอนแหละไม่รู้ปวรจ้ก่วนดีที่สุดปินเปิ้นงเกลือเปียก โอ้นี่อันเดียสิสุดก็คือเป็นร้านต่นเศ้าหมาเนาะแบบล้างหน้าล้างศาเนอ<ม>เ้ยจะรันนี่แหละเคยยืมเรื่องหนังเลยหรือว่าพวกอัชจะมาแสดงอยู่มองดูอันนี้คือเด็กท,ที่แบบแขนอูเอาแบบเด็กน้อยนอนใช่ไนหะ ป้างตัวใครไม่ยอยู่ประู้อันนี้เนใส่ล็อกก็นนได้มุ้ยเสียวจังทางไหนจะแบบเป็นถหายใหมอ้อ เจเวิร์สเ mm hmm. มื่อกี้แบบเออใครยังตีตงแล้วก็ใส่บอลเมื่อกี้นี่ทักเจ๊เวิร์สเพราะได้คนมาได้อีนน่งน้่อันนี้จะเป็นภาคไปอันนี้ไปบ้านหลังแรกกน,นคือภาคเหนือนะหลังที่สอง อันนี้ก็มีปายบ้านอย่างนะอันนี้อีสานมะั้งอันไปไปบ้านหลังแรกคืออีสานหลังที่สองคือเอ้ยไปบ้านหลังแรกคือภาคเหนือาหลังที่สองคืออีสานหลังที่สามคือภาคกลางนะคะส่วนสุดท้ายหลังที่สามคือภาคกลางนะคะอันนี้จะเป็นบ้านเรือนไทยแบบของภาคใต้นาะวูภาคใต้แบ้เข้าไปได้บ่ล่ะบูคือกันพทบูโฮ้โฮต้องรอง ไปแบบแบบรีบบเรียบไปเลยเนาะคอได,ออด้เออภาคใต้แรกจะเป็นรีบเรียบไปเลยแต่ว่าส่วนภาคอื่นๆนี่จะแบบมีโอ้งอย่างยูนาเงนินสินะ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่นกันนะไปตอนนี้น้องตัวเองก็มาเบิ้งทางแบบอสซารุปสุบเลยก็คือแบบมีแต่ของโบราณแบบของสมัยก่อนของประเทศไทยทางนั้นเลยเนาะก็คือมีเฮือนที่มาเบิ้งนี่ก็เป็นเงินทางภาคกลางอีสานและกะ็เหนือใต้เนาะสี่ทาคด้วยกันแา่ทีนี้ก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนจะเป็นเกียนหรือว่าจะเป็น อของโบราณในการหายุหาก,กินของสมัยก่อนเนาะการปลูกข้าวเนาะล้วก็คือล้วก็แบบยนต์เครื่องบินสมัยก่อนเป็นอะไรล่วก็เฮือเนาะ,ะ,ะ,าน,ะนั่นแหละที่ท่ายมาให้เบิ้งองเลยเนาะล้วกะ็คิดไปคิดมาพอได้มาสัมผัสได้มาสึกิซีละเริ่มคิดว่าอนาคตนี่ยากมีเงินจากหลังแบบนี้คือสิแบบโอเคสุดๆแต่ว่าสมัยนี้ราคาไม้อย่างมันแพง โอเคนาะส่วนวิดีโอนี้นอกภัยที่มาเข้าชมคลิปของน้องตุ๊กเนาะก็ร no. ักไปอย่าลืมกดไลค์กด like, แชร์นะใเด้อลวกันขอบคุณพี่พี่ที่ทุกคนหลายนาะที่บวกก้ข้ามโฆษณาของน้องตุ๊กเนาะล้วกัน no. อ่าแล้วตัวเองก็ฝากพี่พี่ีเนาะมาอุดหนุนเนาะก็คือมาขามแซ่อิ่มนะคะแลวกันเดี๋ยวน้องตุ๊กให้ข้อแนะนำก็คือถุงร้อยยี่สิบบาทนะคะค่าสง่งอ่าห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยววิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย